สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องวาฟเฟิลไส้แตก D&P นะคะของเราจะเป็นวาฟเฟิลนมสดนะคะ ที่มีทั้งชิ้นเล็กแล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ ชิ้นใหญ่จะเป็นอันนี้นะคะ ไส้แตกกันไปเลยนะคะ ไส้จุกๆกันแบบนี้เลยนะคะถ้าเป็นไส้มะพร้าวนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นมะพร้าวข้าวโพดนะคะ เราจะขายชิ้น 25 บาท เป็นวาฟเฟิลนมสดนะคะ แป้งแข็งแล้วก็ไม่ เย็นแล้วก็ไม่แข็งนะคะ แป้งนุ่มเหมือนเดิมนะคะ ส่วนจะเป็นมินิ เป็นวาฟเฟิลมินิชิ้นเล็กนะคะ เราก็จะมีหลายไส้นี่เป็นช็อกโกแลต มีฝอยทอง มีมันม่วง มีลูกเกด มีเผือก มีมะพร้าวอ่อน แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ชิ้นแรกเราก็จะขายชิ้นละ5 บาทนะคะ เก็บไว้ได้นะคะ กินไม่หมดก็ยังนุ่มนะคะ นี่นะคะ ไส้ แตกนี้กันเลยนะคะ แป้งนุ่มนะคะ ของเรามินิประมาณนี้นะคะ ยังไงฝากติดตามช่อง YouTube วาฟเฟิลไส้แตก D&P กันด้วยนะคะวันหลังมีคลิปดีๆก็จะเอามานำมาฝากกันอีกนะคะ นี่นะคะ ชิ้นก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ละชิ้นนี้นะคะ นี่นะคะ นะคะ